สวัสดีครับ ทุกคนวันนี้ เราจะมาเล่น Melon Playground part 50 ของ Skibidi
Okay.
โอ้ดังไปไหมครับทุกคน นี่นะครับนี่คือตัวที่ผมสร้างขึ้นมานะครับพวกเหล่าพวกนี้นะ ก็ ไม่ได้โหลดเวิร์กช็อปนะครับใครคิดว่าโหลดเวิร์กช็อปนะครับเดี๋ยวผม เฮ้ยพวก skibidi ตอนนี้นะครับมันพ่นไฟใส่ตัวที่ผมสร้างแล้ว โอ้ดูพวกมันสิครับทุกคน พวกมันบุกเข้ามาพวกผม ย่าดีมากเลยคิริโตะ โอเค ตอนนี้พวกมันเริ่มตายแล้วครับทุกคนนะ โอ้นี่มันอะไรกันครับเนี่ย มีตัวอะไรบางอย่างมา จะมายิง ปืนของฐานทัพผมครับทุกคนดู มันบินมาแล้ว โอ้ my god เฮ้ยมันทำอะไรกับกองทัพผมวะ ดีที่ผมสั่งยิงทันนะเนี่ยถ้าไม่ทันนะโห ปืนกองทัพผมตายแน่นอนเลยอะ โอ้ดีมากเลยคิริโตะนายกระโดดขึ้นไปงั้นแหละตัวที่ฉันสร้างนี่โอ้เจเกเรมากเลย เอ้ย skibidi มันตายเกือบหมดเลย เย่เย่ เกเรมากเลยคิริโตะ ทุกคนครับตอนนี้เรา skibidi มันค่อนข้างจิเกเรครับเราตอนนี้ ผมรู้สึกว่าผมจะไม่ไหวกับมันแล้ว เดี๋ยวมันต้องโดนนี่ตอนนี้ชีวิตจริงผมกำลังแคะขี้มูกอยู่ครับทุกคนจิเกเร เอ้ยเอ้ยเอ้ยแกทำอะไรกับฐานทัพชาน่ะเอ้ยหยุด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  ทุกคนตอนนี้เห็นมันไหมเนี่ยตอนนี้ ตัวที่ฉันสร้างเนี่ย ตัวพวกทุกคนที่ฉันสร้างเนี่ยเห็นมันไหมมันยิงพวกเราเนี่ย เอ้ยไม่ยอมทำอะไรเอ้ยแก จัดการมันเลย โอ้ยมันเป็นไรเนี่ย เอ้ย โอ้ my god sky เอ้ยเอ้ยตัวที่ฉันสร้างตัวใหญ่มันเอ้ยเอ้ยทำอะไรมันเนี่ยเอ้ย เอ้ย เกเรมากเลยอ่ะมันเกเร เอ้ยมันเกาะหัวตัวผม พวกนี้มันเกเรเกินไปปะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ย ระเบิดเฉยเลย ทำไงดีเนี่ยกองทัพเรา พังแน่นอนเลยอ่ะ EP หน้านะครับ ผมว่าผมจะมาเล่น Toilet Tower Defense ให้ทุกคนได้ดูนะครับ เดี๋ยว EP หน้าก็เตรียมตัวดูนะครับ อาจจะมาเล่น Toilet Tower Defense ให้ทุกคนได้ดูนะครับ ช่องอื่นเขาเล่นกันไง ตัวที่ผมสร้างนี่มันเกเรใช้ยอด ชั้นยอดดิ ผิดอยู่ดี เอ้ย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 มันทำอะไรของมันเนี่ยครับ ว้าวมันพ่นไฟใส่ตัวผม อ้าว ไม่เป็นไรตัวผมเก่ง ทุกคนครับช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับ เหมือนเดิมนะครับเนาะแต่ว่า เมื่อกี้ผมคึกไปเยอะไปหรือเปล่า เนาะ ขอโทษด้วยนะครับถ้าคึกไปเนาะ ทุกคนก็เป็นไงบ้างครับ ช่วงนี้น้องๆก็สอบอะไรอย่างเงี้ยมั้ง ผมด้วย ผมเนี่ยก็สอบ นี่ครับทุกคน ดู มันเกเรมากเลยนะ นี่ครับตัวที่ผมสร้างนะครับ ก็มีหลายตัวมากเลยนะครับ เดี๋ยว จะมีคลิป โชว์นะครับด้วยนะครับ
ทุกคนนะพี่ใหญ่ทำได้ดีมากเลย
แค่นี้ก็ จะจบแล้วเนาะ บายจบจ้า แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับไม่งั้นมือขาด เกเร